สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านสวัสดีแมวบองโอนกุปรุกเนียบัตหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับผม ครับมากินนั่นตับหวานแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์เนาะพี่น้อง ผลไม้เฮากับมาวางโชว์เลยพี่น้อง ซื้อกล้วยมาใหม่ๆครับผม อันนี้องุ่นนะครับ องุ่นนี่โอ้โหพี่สาวที่เพิ่นมาเฝ้ายังคืนเพิ่นหอบมาสองลังพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อดีนะครับผมเป็นไอ้ วันชูชก เพิ่นก็ เฒ่าแก่ก็โอ้โหหิว นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่น้อ ทั้งซ่องทั้งอีหยังในกล่องยังบ่ได้แกะนะพี่น้อง มาให้นะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามื้อนี้ สุดยอดมากๆก็เลยต้องใส่เสื้อแดงหมวกแดงพี่น้อง ให้เข้ากับเทศกาลชูชกนะครับของ ประเทศเกาหลีนะครับผมก็ไหว้บรรพบุรุษเนาะเพิ่นมา แจก ซ่องแจก ยังไปเยี่ยมญาติแล้วครับผมยังพีนี่แล้วเพิ่นก็หอบองุ่นมาโอ้โหสองลังทั้งไร่เม็ดทั้งมีเม็ดเยอะแยะไปหมดเลยเต็มตู้เย็นเลยครับผมของกินนะครับผมมื้อนี้แม่บ้านก็จัดตับหวานนะครับ ก่อนอื่นหนุ่มสุรินทร์ก็ขอเว้าเรื่องวัคซีนก่อนละกันนะครับ พอดี เฒ่าแก่เพิ่นพาไปจอง วัคซีนนะครับเมื่อวันที่13ไปจองแล้วก็ เพิ่นก็นัดวันที่15ไปฉีดนะพี่น้องที่อยู่เกาหลีนะครับก็บ่ต้องย้านนี่หยังนะครับผมก็คือ คันอยู่กับเฒ่าแก่ก็ให้เฒ่าแก่พาไปจองวัคซีนนะครับ ก็แค่เขาขอที่อยู่เฮานะครับผมกับเบอร์โทรเฮา แค่นั้นนะครับ เขาก็คีย์ในคอมเขาเรียบร้อยเขาก็นัดเฮาวันที่15ไปฉีดแล้วยังหนุ่มสุรินทร์ไปจองที่13ก็ได้ฉีดที่15พี่น้อง10 โมงเช้าไปฉีดก็เฒ่าแก่พาไป โอ้โหคนเยอะมากพี่น้องคนเยอะมากนะครับมาบอกสู่ฟังนะครับ คนเยอะมากทีนี้มันคนเยอะแล้วเขาก็จัดสถานที่แบบ สนามไอ้กีฬาเขาเอิ้นว่าโดมนะพี่น้อง โดมกีฬาในเมืองนะครับผม กว้างมากโอ้โหเจ้าหน้าที่สุดยอดมากๆยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้อง เขาบอกว่าต่างชาติหรือบอกว่าประเทศเขายืนเขาแถวนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ฉีดเทียละ 20-30 คนนะพี่น้องเร็วมาก หนุ่มสุรินทร์สิมาเว้าสู่ฟังนะครับผม ก็ขอโทษขออภัยที่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องชมนะครับเรื่องฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าเขาห้ามพี่น้องปิดป้ายห้าม ทั้งมือไปจองแล้วก็มือฉีดนะครับเขาปิดป้ายห้าม เฒ่าแก่พาไปนะพี่น้อง มื้อฉีดก็เขาสิถามเฮาว่าเฮาเจ็บปวดเคยเข้าโรงพยาบาลแพ้ยาอีหยังบ่เจ็บปวดหม่องใดบ่ เฮาก็บอกบ่นะครับคุยกับหนุ่มสุรินทร์ก็พอคุยได้นิดๆหน่อยๆพี่น้อง คันเว้า แบบเฮาฟังบ่รู้เรื่องอีหยังเฮาก็บอกว่าเฮาบ่รู้เขาก็สิ แปลเป็นโทรศัพท์นะครับแปลโทรศัพท์ให้เฮา ก็สิได้สื่อสารกันได้นะครับซุมื้อมันทันสมัยแล้วง่ายๆพี่น้องบ่ต้องย้านนะครับให้เฒ่าแก่บอกเฒ่าแก่เลยเฒ่าแก่พาไปจองวัคซีนก็ประมาณ2มื้อ3มื้อก็ได้ฉีดเลย เพิ่นก็ถามเฒ่าแก่ว่าจะฉีด เข็มหนึ่งหรือ2เข็มเฒ่าแก่ก็เพิ่นบ่ค่อยมีเวลานะครับผมเบิ่งโรงงานนำมันก็เยอะเนาะเพิ่นก็เลยว่าเอาฉีดเทื่อเดียวเข็มเดียว เข็มเดียว มันสิได้ฉีดจอห์นสันพี่น้องเข็มเดียวจบ เบ็ดเสร็จนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็ฉีดเสร็จเพิ่นก็สิให้โลโก้เฮานะครับผม เป็นโลโก้ที่ว่า ประมาณว่ายืนยันว่าเฮาได้ฉีดวัคซีนแล้วนะครับนี่ครับ หนุ่มสุรินทร์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นฉีดวัคซีนพี่น้องฉีดวัคซีนเรียบร้อยทุกอย่างนะครับผมก็มีใบรับรองให้เฮา สะดวกสบายครับ เพิ่นโอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นดีมากๆเพิ่นบ่ได้เลือกว่า ต่างชาติหรือว่าประเทศเพิ่นดูแลกันเบิดเลยเพิ่นก็ถามเฮาเนาะฉีดข้างใดข้างซ้ายหรือข้างขวา เฮาก็บอกว่าเฮาเป็นคนไทยเพิ่นก็เอาไอ้ตัวแปลให้เฮาเลยนะครับ สิ่งใดที่เฮาตอบได้ก็ตอบตอบบ่ได้เฮาก็บอกเขาตรงๆเขาก็แปลให้เฮาเลยพี่น้อง ยิ้มแย้มแจ่มใสสะดวกสบายนะครับ พี่น้องก็ บอกเฒ่าแก่ไปนะครับที่ทำงานเกาหลีก็คือหนุ่มสุรินทร์นะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นผลดีกับเฮานะพี่น้องการทำงานเฮาก็จะได้สบายใจคนใกล้ตัวหรือว่าอีหยังเฮาก็สะดวกสบาย หนุ่มสุรินทร์นี่ก็ทำงานอยู่โรงแรมนี่โอ้ยแห่งเป็นตาย้านพี่น้อง ได้ฉีดมาแล้วก็รู้สึกสบายใจพี่น้อง สบายใจมากๆยิ้มแบบโอ้โหเฒ่าแก่เพิ่นดูแลเนาะใส่ใจดีนะครับ ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์ให้พี่น้องเฮา ที่อยู่ทำงานในเกาหลีก็ให้เฒ่าแก่ไปพาไปจองอยู่โรงพยาบาลพี่น้อง ไปจองอยู่โรงพยาบาล2มื้อเขาก็นัดก็ไปฉีดอยู่โดมในเมืองนะครับโดมกีฬา ครับผมมา กินตับหวานแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง ว่าวัคซีนจบเลยเนาะมากินตับหวานแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์ครับผม ขออนุญาตหยับจักหน่อยนะครับวันนี้แต่งสีสันหมากไม้เต็มไปหมดเป็นวัน เทศกาลชูชกนะครับของ ประเทศเกาหลีเพิ่นพี่น้องมาครับผมแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์ครับ เว้าหลายจนอันตับแห้งเลยพี่น้อง แซ่บไป ฝีมือแซ่บคือเก่าแม่บ้านจัดให้ ตับหวานผักแก้มกับ สลัดแก้วนะครับกะหล่ำผักแป้ว ถั่วพริกแตง พริกหวานเฮาโอ้โหแซ่บมากพี่น้องพริกหวาน ขออนุญาตใส่มือนะครับผม แซ่บๆกับลุงสุรินทร์พี่น้อง มื้อนี้มีแต่อันขอโทษขออภัยพี่น้อง แนวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลยครับผม ตะแก่พาไปฉีดวัคซีน พี่สาวที่เฝ้าเพิ่นก็โอ้ยคนนั่นองุ่นคนหมากไม้มาให้เต็มเลย เป็นเทศกาลบ้านเพิ่นพี่น้อง สู้ชก คือบ้านเฮาเป็นศาสตร์ จีนหรือว่าไหวนะครับบรรพบุรุษ หอม ปลาแป้วนี่หอมมากพี่น้อง หอมมาก ใช่เนี่ย ก็ต้องอยากว่างสงขลาพี่น้อง ของกินเยอะแยะเลยพี่น้องช่วงนี้ อร่อยมาก ฝีมือบ่ตกพี่น้องแซ่บคือเก่า ไม่ว่า จัดให้คือเก่า จาง ฉีดแล้วเราก็สบายใจพี่น้องวัคซีน อร่อยมาก ตับหวานมาก สุกๆดิบๆพี่น้องหวาน ของหมัก ใจดีผมติ้ว แล้วก็ พริกหวาน บ่น่าเชื่อว่าพริกมันสิหวานนะพี่น้อง เขาว่าพริกบ่มีหวานบ่เชื่อเด้อพี่น้องเด้อพริกหวานอยู่ แก้วหอมหอมมาก ตัวเกาหลีที่ปลูกไว้เนาะ กระเทียม ตับหวาน แตง นัวครับ ครับ แซ่บมากพี่น้องตับหวาน โอ้เนี่ย แซ่บ พริกหวานมากพี่น้อง แก้วหอมมาก อืม อืมแซ่บพี่น้อง ผักก็หลาย ผลไม้สุกพริกสุก พริกหวานมากพี่น้อง อืม อืม แม่บ้านจัดให้แขนๆแล้วผู้เดียว อืม ผักแซ่บครับพี่น้อง โอ้แซ่บหลายพี่น้อง ขออนุญาตเช็ดปาก แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย สุดๆเลย มันจะแน่แซ่บๆอันนี้ก็เจ้าแก้เอามาให้นะครับเจ้าแก้ก็เจเอามาให้วันซูโชกพี่น้อง นี่นะครับผม เป็นกับใส่ซองมาให้พี่น้อง กับแม่บ้านคนละชุดนะครับเดี๋ยวหนุ่มสุรินทร์จะนำไปเบิ่งว่าได้จักบาทนะครับ150,000 วอนพี่น้อง นี่เพิ่นใจดีมากๆนะครับทำงานนำกันได้1 เดือนนะพี่น้องเพิ่นให้150,000 วอนตกเป็นเงินไทยก็ 4,000 กว่าบาทนะครับผม ได้คนละ 4,000 กว่าบาทพี่น้องอันนี้ขออนุญาตแกะให้พี่น้องชมเลยเนาะ เพิ่นใส่กล่องอย่างมาให้ ง่ายๆพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องนะครับ แกะให้พี่น้องชมเลยนะครับง่ายๆ ตับหวานก็แซ่บมาก มันใส่อันกล่องสีแดงให้ สีสันงามมากพี่น้อง เพิ่นห่อให้อย่างดีนะครับต้องขออนุญาตขอโทษพี่น้องหลายๆเพราะว่าต้อง อยากแกะให้พี่น้องชมนะครับเนาะ ว่าเพิ่นให้อีหยังมา เอา แกะจังไหนเนาะอีบัว ติดดีครับพี่น้องเลยเพิ่นปิดกล่องไว้ดีมากเลย โอ้ สุดๆเลยพี่น้อง โอ้เพิ่นให้โสมมาอย่างดีเลยพี่น้อง โสมนะครับ โสมแบบราคาแพงเลยนะพี่น้องเพิ่นจัดให้ โอ้ยสุดๆเลยให้ทั้งเงินให้ทั้งโสม โอ้เพิ่นสิให้บำรุงกำลังเนาะให้หนุ่มสุรินทร์มีแห้งหลายๆนะครับผม โอ้สุดๆเลยเถ่าแก่ ทำงานถวายชีวิตแล้วบัดนี้หนุ่มสุรินทร์พี่น้อง เพราะเพิ่นให้จัดให้ทุกสิ่งทุกอย่างขนาดนี้นะพี่น้อง ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์ด้วยนะครับผม พบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ชาแนลด้วยนะครับ